มาดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการรับสมัครนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 นะครับจากโรงเรียนอนุบาลมะนังอยู่ที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับเขาจะทำการรับสมัครนักเรียนใหม่เนี่ยในระดับชั้นอนุบาล 2 และก็ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 พร้อมทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะครับโรงเรียนอนุบาลมะนังเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนในส่วนของการขยายโอกาสนะครับเปิดสอนในระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลจนกระทั่งถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพระดับตำบลระดับอำเภอนะครับของอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ โดยจะทำการรับสมัครเนี่ยแบ่งเป็นช่วงนะครับก็คือช่วงของในกลุ่มของอนุบาลปีที่2เนี่ยนะครับจะรับสมัครกันวันที่ 14 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ แล้วก็เวลาที่รับสมัครก็คือ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นในวันและเวลาราชการนะครับส่วนการมอบตัวนะครับมอบตัวรายงานตัวเนี่ยวันที่ 3 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1เนี่ยนะครับหรือป.1 เนี่ยนะครับจะทำการรับสมัครวันที่ 21 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนกระทั่งถึง 4 โมงเย็นนะครับแล้วก็จะทำการรายงานตัวเนี่ยมอบตัวรายงานตัวกันวันที่ 17 มีนาคม 2567 นะครับ ส่วนในด้านของนักเรียนที่จะเข้าเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับหรือจะเข้าเรียนในระดับชั้นม.1 เนี่ย จะทำการรับสมัครกันตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 13 มีนาคม 2567 นะครับตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น แล้วก็จะทำการรายงานตัวและมอบตัวเนี่ยวันที่ 30 มีนาคม 2567 นี้นะครับส่วนหลักฐานที่จะใช้ในการสมัครเนี่ยนะครับสำหรับ นักเรียนเนี่ยถ้าเป็นในระดับชั้นอนุบาลเนี่ยนะครับก็จะมีสูจิบัตรแล้วก็ ส่วนระดับชั้นอื่นๆนะครับก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนของนักเรียนนะครับสำเนาทะเบียนบ้านของบิดาของมารดาและก็ของนักเรียนนะครับรวมไปถึงสำเนาบัตรประชาชนของบิดาและมารดาด้วยนะครับ แล้วก็ใบสมัครนี้รับได้ที่โรงเรียนนะครับแล้วก็ส่วนของใบแสดงผลการเรียนสำหรับการขึ้นเข้าเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เนี่ยจะใช้ใบแสดงผลการเรียนที่เป็นใบปพ.1 หรือใบปพ.7 นะครับคุณผู้ชมดูที่หัวของกระดาษใบ รายงานผลการเรียนดีๆนะครับว่ามันเป็นใบปพ.1 หรือใบปพ.7 หรือไม่นะครับซึ่งเอกสารทั้งหมดนี้นะครับใช้อย่างละ1ฉบับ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 นะครับคุณผู้ชมถ่ายเอกสารมาได้เลยอย่างละ1ฉบับอย่างละ1ฉบับอย่างละ1ฉบับนะครับถ่ายเอกสารมาให้ครบนะครับท่านจะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับ เอกสารต่างๆรวมไปถึงรูปถ่ายเนี่ยคุณผู้ชมเตรียมรูปถ่ายไว้ด้วยนะครับรูปถ่ายขนาด1นิ้วหรือ1นิ้วครึ่งเนี่ยเตรียมรูปถ่ายไว้ด้วยสักประมาณ3รูปนะครับเตรียมไว้ด้วยเพื่อที่จะใช้ในการติดใบสมัครนะครับในรายละเอียดตรงนี้ไม่มีบอกนะครับแต่คุณผู้ชมเตรียมรูปถ่ายเผื่อไว้ก่อนเลยครับ1นิ้วหรือ1นิ้วครึ่งจำนวนประมาณ3รูปนะครับคุณผู้ชมเตรียมรูปถ่ายไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยที่เพจ Facebook ของโรงเรียนอนุบาลมะนังนะครับหรือจะเป็นทางโทรศัพท์ก็ 086 003 2363 นะครับ 086 003 2363 หรือจะเป็นอีกเบอร์หนึ่ง 093 668 4068 นะครับ 093 668 4068 นี่คือโรงเรียนอนุบาลมะนังอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับถ้าต้องการที่จะให้บุตรหลานของท่านไปเรียนที่โรงเรียนอนุบาลมะนังนะครับก็สามารถที่จะไปติดต่อขอสมัครเรียนกันได้เลยนะครับตามวันและเวลาที่ได้เห็นอยู่ในสื่อประชาสัมพันธ์ในตอนนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับของการรับสมัครเรียนแต่ละสถานศึกษาติดต่อมาได้เลยที่บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ099 315 4905 ประชาสัมพันธ์ให้กับท่านกันฟรีๆในเรื่องของการรับสมัครเรียนของนักเรียนแต่ละสถานศึกษานะครับ ติดต่อที่โดยตรงเลยครับ 0993154905 นะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเพราะว่าเทปนี้เนี่ยออกอากาศทางช่อง YouTube ในหลายๆช่องนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับภาษาไทยจะเขียนว่ากดติดตามนะครับส่วนภาษาอังกฤษจะเขียนว่า Subscribe เมื่อท่านกดติดตามหรือกด Subscribe เสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็จะต้องกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกหัวข้อทั้งหมดหรือ all นะครับเพื่อที่จะ ได้รับในส่วนของเทปรายการต่างๆที่ออกอากาศทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเทปทุกเทปที่ออกอากาศทางช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะ ไปติดตามทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมกันได้เลยนะครับรวมไปถึงเทปนี้ด้วยนะครับเทปนี้เนี่ยออกอากาศทางช่อง YouTube หลายๆช่องเลยครับนะครับแล้วก็ท่านที่เจอนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไปติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับนี่คือข่าวสารที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบในเรื่องของการรับสมัครนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 ที่โรงเรียนอนุบาลมะนังนะครับอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนคุณภาพระดับตำบลเป็นโรงเรียนคุณภาพระดับอำเภอของอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งสถานที่ครับ